สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ไลฟ์สดอยู่ที่ทางช่องแนวทางโชคลาภนะครับ วันนี้ก็มาพ้อแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับ ในวันเสาร์ที่ 15 พฤศจิกายน 2568 นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับแอดมินจะมาขอพรขอโชคลาภนะครับ กับพระนางพญานะครับ รัฐบาลไทยพรุ่งนี้นะครับ วันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ให้สาธุเด้อครับเด้อสำหรับตัวเลขแนวทางของพระนางพญานะครับพรุ่งนี้รัฐบาลไทยนะครับ พระนางพญาเพิ่นจะเขียนให้โตใดนะครับ มารอติดตามด้วยกันนะครับ ก็อย่าลืมเด้อครับเด้อฝากติดตามช่องใหม่นำเลยเด้อครับเด้อทางเพจ Facebook นะครับ บุญธรรมสีแสงนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่มาติดตามนะครับ ในช่องบุญธรรมสีแสงนะครับ ตอนนี้ผ่านได้เด้อครับเด้อขอบคุณมากๆนะครับ ที่ FC ที่มาติดตามนะครับสำหรับช่องบุญธรรมสีแสงนะครับแอดมินบุญธรรมนะครับ ก็ขอขอบคุณเป็นพยางสูงนะครับ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับ ที่เขามาติดตามในช่องใหม่นะครับ บุญธรรมสีแสงนะครับ ตอนนี้นะครับมีได้นะครับเดินคนสางได้ให้นะครับ ดีใจแห้งๆนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ผู้ใดยังไม่มีโชคในรัฐบาลไทยนะครับ มาตั้งจิตอธิษฐานมาขอพรขอโชคลาภเป็นน้ำกันเด้อครับเด้อกับตัวเลขแนวทางของพระนางพญานะครับพรุ่งนี้ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ 16 พฤศจิกายน 2568 นะครับมาเล่าลุ้นนำกันนะครับ ว่าพระนางพญาจะเขียนให้ตัวใดนะครับ นี่ก็มาขอพรขอโชคลาภเกี่ยวกับโชคลาภพร้อมนะครับ มารอลุ้นกันนะครับ ว่าพระนางพญาเพิ่นจะเขียนให้ตัวใดนะครับ พรุ่งนี้เท่านั้นนะครับ รัฐบาลไทยนะครับ 16 พฤศจิกายน 2568 นะครับ มาเบิ่งนำกันเด้อครับเด้อพระนางพญาเพิ่นจะเขียนให้ตัวใดนะครับดูอยู่ที่ไหนคอมเมนต์มานะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ FC ที่มาติดตามทางไลฟ์สดนะครับ ช่องแนวทางโชคลาภวันนี้พรุ่งนี้ขอให้เป็นเศรษฐีนะครับผู้ใดคอมเมนต์มาเป็นคนแรกนะครับ ขอให้เป็นเศรษฐีใหม่เด้อครับเด้อพรุ่งนี้นะครับ รัฐบาลไทยนะครับผู้ใดเข้ามากับสาธุนะครับพานางพญาเขียนใส่ธูปให้ลูกให้หลานเด้อให้แตก3โต เดี๋ยวมารอลุ้นนำกันนะครับว่าพระนางพญาจะเขียนให้ตัวใดนะครับ ผู้ใดยังไม่มีโชคนะครับกับ สาธุเด้อครับเด้อ พรุ่งนี้ขอให้ได้ ลอตเตอรี่รางวัลที่1นะครับ พร้อมด้วยนะครับองค์ปู่ย่าท่าเสด็จนะครับ ดูอยู่ที่ไหนคอมเมนต์มานะครับ สาธุเด้อพระนางพญานะครับเกตังคนผู้ไทยนะครับก็ยังไม่ได้ออกจากโรงพยาบาลเด้อ สาธุเด้อปู่ย่าเด้อไปคุ้มครองลูกหลานเด้อให้ลูกหลาน อยู่รอดปลอดภัยเด้อให้เพิ่นได้ออกจากโรงพยาบาลไวๆเด้อ สวัสดีเศรษฐีคนแรกนะครับอ้ายมีเหตุผลนะครับขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ รัฐบาลไทยพรุ่งนี้กับพระนางพญานะครับ ขอบคุณมากๆนะครับอ้ายมีเหตุผลนะครับขอให้เป็นเศรษฐีในวันพรุ่งนี้นะครับ พระนางพญาพร้อมด้วยองค์ปู่ย่าท่าเสด็จนะครับไปดูแลลูกหลานเด้อเกตังคนผู้ไทยเพิ่นก็ยังไม่ได้ออกจากโรงพยาบาลนะครับต้องรอผลอีกประมาณ3วันนะครับ เขาไปเลย5วันวันนี้จะเป็นวันที่6นะครับ สวัสดีคุณนันนะครับ คุณนันหรือคุณแนนนะครับถ้าอ่านผิดก็ขอโทษนะครับเพราะวันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ขอให้โชคดีในวันพรุ่งนี้นะครับเศรษฐีคนที่2มาแล้วนะครับใช่คุณแนนหรือคุณนันครับถ้าอ่านผิดก็ขอโทษด้วยนะครับ คนแรกนะครับเศรษฐีคนแรกอ้ายมีเหตุผลนะครับ คนที่2คุณนันนะครับ โอ้พระนางพญาเขียนให้ชัดๆนะครับตัวแรกมาเบิ่งกันเด้อครับเด้อเพื่อเพิ่นให้โชคให้ลาภนะครับพรุ่งนี้นะครับ16พฤศจิกายน 2568 นะครับ แต่ว่าเพิ่นเขียนให้ชัดๆนะครับ ทางไลฟ์สดนะครับตัวเลขอาจจะไม่ชัดเจนนะครับ เตรียมสมุดปากกามาจดไว้เด้อครับเด้อ ตัวเลขกำลังจะเขียนให้นะครับ รัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับ16พฤศจิกายน 2568 นะครับพระนางพญาเพิ่นจะเขียนให้ตัวใดนะครับมารอลุ้นกันนะครับ สวัสดีทั้ง 5 ท่านนะครับที่มาติดตามทางไลฟ์สดนะครับพรุ่งนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ โชคมันหมานไปน้ำกันเด้อครับเด้อเดี๋ยวจะให้ดูตัวแรกก่อนนะครับพระนางพญาจะเขียนให้ตัวไหนนะครับ สำหรับแนวทางเด็กดังๆนะครับ เลขของคุณพ่อถนอมนะครับ โตเดียวหางเดียวเพิ่นก็ให้มาเด้อครับเด้อ6116คือ ตัวเน้นนะครับตัวกันคือ9119นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของคุณพ่อถนอมนะครับ จะเป็นงวดที่3นะครับสำหรับเลขตัวเดียวเลขวิ่งเลขแล่นของพ่อถนอมเข้ามาแล้ว13งวดนะครับ เอาไผมีเลขตัวเด็ดตัวดีมาจับใส่6กับ1เด้อพ่อถนอมเพิ่นบอกไว้นะครับ ฟันธงนะครับพ่อถนอมฟันธงให้นะครับ6116ตัวกัน9119นะครับสำหรับแนวทางพรุ่งนี้นะครับ ตอนนี้มาเบิ่งกับตัวเลขของพระนางพญานะครับ สาธุเด้อ พระนางพญานะครับขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภเด้อให้ราคาห้องพิเศษขึ้นเด้อ องค์ปูญานะครับพร้อมด้วยพระนางพญานะครับเพราะว่า ไปอยู่ห้องพิเศษนะครับตอนนี้นะครับเจตังเพิ่งก็อยู่ในห้องพิเศษนะครับ คืนละ 1,000 บาทนะครับเนาะขอให้ลูกหลานราคาห้องขึ้นเด้อพระนางพญา เดี๋ยวจะถ้าลูกหลานมีโชคมีลาภกับพระนางพญาจะนำผลไม้9อย่าง มาถวายเด้อ ผู้ใดเข้ามากับสาธุนะครับตัวแรกเป็นเลข2นะครับตัวที่2มารอลุ้นกันนะครับ ว่าพระนางพญาเพิ่นจะเขียนให้ตัวใดนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับที่แอดมินได้ไปติดตามหลายๆสถานที่นะครับ ฝากไปติดตามทางช่อง YouTube เด้อครับเด้อและทางเพจ Facebook นะครับแนวทางโชคลาภนะครับและช่องใหม่ด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับบุญธรรมสีแสงนะครับ สำหรับทางเพจ Facebook นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ พระนางพญาเขียนให้แล้ว พรุ่งนี้ขอให้เป็นเศรษฐีตัวแรกเป็นเลข2เดี๋ยวมารอดูตัวที่2นะครับ จะได้ตัวไหนนะครับ มารอลุ้นกันนะครับ เอามืออื่นเท่านั้นเด้อพระนางพญานะครับพร้อมด้วยองค์ปู่ย่าทาเสด็จนะครับปูกับยานะครับอยู่ด้านบนนะครับ ได้ไปแล้วนะครับ ตัวแรกนะครับ เป็นเลข2นะครับ มารอลุ้นกันมารอลุ้นกันนะครับ ตัวที่2จะได้ตัวไหนนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่มาติดตามทางไลฟ์สดนะครับพรุ่งนี้ก็ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับ16 พฤศจิกายน 2568 นะครับ มาขอพรขอโชคลาภกับพระนางพญานะครับพร้อมด้วยองค์ปู่ย่าท่าเสด็จนะครับ สาธุเด้อครับเด้อผู้ใดยังไม่มีโชคนะครับตั้งจิตอธิษฐานขอพรขอโชคลาภไปน้ำกันนะครับ สวัสดีคุณ ไอมีเหตุผลอีกครั้งสวัสดีคุณแนนไม่คุณแนนก็คุณนันนะครับสวัสดีทั้งสองท่านนะครับที่คอมเมนต์มานะครับพรุ่งนี้ขอให้ได้เป็นเศรษฐีใหม่นะครับทั้งสองท่านนะครับ มาดูตัวที่2นะครับพระนางพญาเพิ่นกำลังจะเขียนให้นะครับมารอลุ้นกันนะครับ มาแล้วนะครับตัวที่2มาแล้วนะครับ เป็นเลข6นะครับ26นะครับ ทางไลฟ์สดนะครับตัวเลขอาจจะไม่ชัดเจนนะครับ สมมติปากกามาจดไว้เด้อครับเด้อ สำหรับตัวเลขแนวทางของพระนางพญานะครับ รัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับพรุ่งนี้นะครับ16 พฤศจิกายน 2568 นะครับ ตัวแรกเป็นเลข2ตัวที่2เป็นเลข6นะครับ ตัวที่3อย่าถือเลขดังเด้อ อย่าว่าเป็น1เด้อ61ดังมากนะครับเพราะว่าเป็นเลขของคุณพ่อถนอมนะครับ เม็ดเดียวหางเดียวนะครับ6116นะครับพ่อถนอมนะครับ ตัวกันเพิ่นกยันมันปีนหัวก็คือ1991นะครับสำหรับตัวกันของคุณพ่อถนอมนะครับตัวเลขพระนางพญานะครับตัวแรกเป็นเลข2ตัวที่2เป็นเลข6นะครับ มารอลุ้นตัวที่3นะครับจะตรงกับเลขดังไหม จะเป็นเลข1มอนะครับมารอลุ้นน้ำกันเด้อครับเด้อ เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันนะครับ จะตรงกับเลขดังไหมตัวที่3นะครับมารอลุ้นกันนะครับ อย่าบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเด้อพระนางพญา มันจะตรงกับเลขดังเพิ่นนะครับ มาลุ้นกันนะครับ แต่หัวแหลมๆมาเด้อครับเด้อไม่หนึ่งก็สี่นะครับ มารอลุ้นกันนะครับ ตัวที่สามนะครับ ตัวที่สาม เพราะว่าจะถ้าเป็นเลขหนึ่งนะครับ จะตรงกับตัวเลขของคุณพ่อถนอมนะครับพ่อถนอมให้มา6116นะครับ พระนางพญาจะให้ตรงกับเลขดังของคุณพ่อถนอมไหมนะครับ จะตรงกับตัวเลขของคุณพ่อถนอมไหม มารอลุ้นกันนะครับ FC ท่านใดนะครับ ที่มาติดตามทางไลฟ์สดนะครับ คอมเมนต์มานะครับ ขอให้ได้เป็นเศรษฐีพรุ่งนี้นะครับ 16 พฤศจิกายน 2568 นะครับ โอ้ยแมนคักแบบนี้ เด็กหนึ่งอีดี ตรงกับเลขดังอีกแล้วเด้อครับเด้อ ผู้ใดผ่านไปเห็นลอตเตอรี่ก็จะหยิบจับไว้เด้อครับเด้อ ลงท้าย 3 ตัวนะครับ 261 นะครับ เลขหนึ่งแน่ๆนะครับ สาธุสาธุเอาเด้อครับเด้อ ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ FC เป็นตัวไหนนะครับ คอมเมนต์มาด้วยนะครับ เห็นเป็นตัวใดคอมเมนต์มาด้วยครับเด้อ เลขหนึ่งนี่แน่ ตัวที่สามนะครับ ตรงกับเลขพ่อถนอมอีดีนะครับ ป้าตรงกับเลขดังเพิ่นอีกพระนางพญานะครับ แตกหรือไม่แตก สาธุเด้อครับเด้ออ้ายบุญมี อ้ายมีเหตุผลนะครับ ขอให้เป็นเศรษฐีเด้อมื้ออื่นเด้อพิจารณาไว้เด้อครับเด้อ ตรงกับตัวเลขของคุณพ่อถนอมพอดีนะครับ เป็นเลข6เลข1นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ สรุปนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของพระนางพญานะครับ รัฐบาลไทยในวันพรุ่งนี้นะครับ261นะครับ261 162นะครับ อย่าลืมตัดวินวิน2ตัวเด้อครับเด้อ2662 2112และ6116นะครับ ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ